ต้อนรับทุกท่านสู่รอริน channel พบกับกระผมขุนแก้วรอรินนำท่านผู้ชมสู่ช่วงรายการธรรมาให้ วาระนี้ว่าด้วยการเล่าร่ายสาธยายในประเด็นกาลามสูตรและหากบาปบุญไม่ได้มีจริงแล้วหลักสิบประการนี้จะมีคุณอันใดรับฟังไปพร้อมกันครับ อิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสองฉบับมหาจุฬาอังคุตตรนิกายเอกทุกติกนิบาต ขึ้นต้นว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าจาริกพร้อมพระสงฆ์หมู่ใหญ่ไปยังแคว้นโกศลถึงหมู่บ้านเกตปุตตนิคมที่อยู่ของชาวกาลมะ ที่มีโคตรเหง้าหรือสกุลเดียวกันทั้งนิคมหรือชุมชนตำบลนั้น เมื่อชาวกาลมะในเกตปุตตนิคมได้ทราบข่าวพร้อมทั้งกิตติศัพท์ตามบทสวดอิติปิโสที่เราคุ้นกันแต่อดีตจนปัจจุบันเป็นอย่างน้อยนั้นเทียวเป็นต้นว่า พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะหรือเพียบพร้อมทั้งความรู้และความประพฤติหรือการปฏิบัติเป็นผู้รู้แจ้งโลก ฝึกผู้ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอาทิ ลำดับนั้นชาวกาลมะในเกตปุตตนิคมเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ บางพวกถวายกราบแล้วนั่งในที่สมควรบางพวกสนทนาพอระลึกถึงกันแล้วจึงนั่ง บางพวกประนมมือไหว้ไปทางพระพุทธเจ้า บางพวกประกาศชื่อและโคตรของตัวเองก่อนแล้วจึงนั่ง และบางพวกก็นั่งนิ่งอยู่ในที่สมควร ชาวกาลมะกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งมาอย่างเกตปุตตนิคมแสดงและประกาศวาทะคือลัทธิหรือคติความเชื่อตลอดจนความคิดเห็นของตนเท่านั้นแต่กระทบกระเทียบดูหมิ่นกล่าวข่มวาทะลัทธิของผู้อื่นไม่ให้น่าเชื่อถือ และมีสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งหรือพวกอื่นๆก็ทำแบบเดียวกัน คือแสดงประกาศวาทะลัทธิของตนเท่านั้นแล้วอย่างกระทบกระเทียบดูหมิ่นกล่าวข่มลัทธิอื่นทำให้ไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้น ชาวกาลมะจึงมีความสงสัยลังเลใจในสมณพราหมณ์เหล่านั้นว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสมควรที่ชาวกาลมะชนทั้งหลายจะสงสัยลังเลใจและชาวกาลมะที่สงสัยนั้นก็อยู่ในฐานะที่ควรสงสัยอย่างแท้จริงจึงกล่าวต่อว่ามาเถิดกาลมะทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าปลงใจเชื่อด้วยการถือสืบสืบกันมา อย่าปลงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ อย่าปลงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะหรือการคิดเดาเอาเอง อย่าปลงใจเชื่อเพราะการอนุมานหรือการคาดคะเนตามหลักเหตุผล อย่าปลงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปลงใจเชื่อเพราะเหมือนกันหรือเข้ากันได้กับทฤษฎีหรือลัทธิความคิดความเชื่อของตัวเอง อย่าปลงใจเชื่อเพราะมองเห็นตรึกตรองเอาตามอาการหรือลักษณะว่าน่าจะเป็นไปได้ อย่าปลงใจเชื่อเพราะนับถือว่าสมณะนั้นเป็นครูของเรา พุทธองค์กล่าวถึงหลักการพิจารณาด้วยเหตุและผลก่อนที่จะเชื่อถือสิ่งใดโดยระบุว่า กาลมะทั้งหลายเมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองเท่านั้นว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศลมีโทษผู้รู้ติเตียน และหากบุคคลยึดถือปฏิบัติแล้วไม่เกื้อกูล แต่ให้โทษให้ทุกข์ เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรละธรรมเหล่านั้นเสีย สังกับในวาระนี้ไว้ด้วยว่าธรรมที่ว่านี้แปลได้ว่ากฎธรรมชาติหรือความปกติธรรมดาหรือความเป็นไปของทุกๆสิ่งที่ล้วนเกิดขึ้นแล้วดำรงอยู่และเปลี่ยนแปลงไปเป็นสัจธรรมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อย่างอะไรเกิดขึ้นก็ต้องดับไป อะไรทำให้พอใจก็เป็นสุขอะไรขัดใจก็เป็นทุกข์แต่ทั้งสุขและทุกข์คือธรรมะ ซึ่งไม่ได้เป็นความหมายทั่วไปที่แปลว่าธรรมะที่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นกุศลธรรมอย่างเดียว ขณะที่ธรรมหรือธรรมะที่แปลว่าสรรพสิ่งหรือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีอยู่เช่นนั้นแม้ว่าจะมีหรือไม่มีพระพุทธเจ้าธรรมหรือสรรพสิ่งก็ยังเป็นไปของมันอยู่นั่นเอง พุทธองค์เพียงค้นพบธรรมะที่มีอยู่แล้วและมาบอกต่อพร้อมชี้แนะว่าธรรมที่เป็นกุศลกับที่ไม่เป็นกุศลต่างกันให้ผลต่างกันและไม่ควรขัดฝืนควรเข้าใจธรรมตามที่เป็นไปให้เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาจึงไม่ควรยึดติดกับสภาวะใดๆพร้อมชี้แนะให้เดินตามทางแห่งกุศลกรรมที่จะไม่นำทุกข์มาให้นั่นเอง เมื่อพระพุทธเจ้าได้แนะนำหรือวิสัชนาชาวกาลมะให้ละเว้นจากธรรมที่เป็นอกุศลที่จะนำทุกข์มาให้นั้นแล้วก็ได้ระบุต่อไปเพื่อการพิจารณาแยกแยะโดยมุ่งให้พิจารณาความโลภความโกรธและความหลง ซึ่งเป็นธรรมที่เป็นอกุศลที่จะนำทุกข์มาให้ แล้วชี้ให้เห็นผ่านการถามและการตอบตามสไตล์ของพระพุทธเจ้าว่าการละความโลภละความโกรธและความหลงนั้น เป็นกุศลธรรมโดยระบุรวมความได้ว่า กาลามะทั้งหลายท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไรคือโลภะความโลภความอยากได้เมื่อเกิดขึ้นในบุคคลย่อมเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูล เมื่อโทสะความโกรธความคิดประทุษร้าย เมื่อเกิดขึ้นภายในบุคคลและเมื่อความโมโห และหรือความโกรธ การประทุษร้ายต่างๆความหลงลืมเมื่อเกิดขึ้นภายในบุคคลทั้งโลภโกรธหลงนั้น ย่อมเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูล ชาวกาลมะ ทูลว่าไม่เกื้อกูล พระพุทธเจ้าถามต่อว่า หากบุคคลผู้มีความโลภความโกรธและความหลง ถูกความโกรธและความหลงความโลภต่างๆครอบงำจิตใจ โดนความโลภโกรธและความหลงกลุ่มรุม ให้ฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างล่วงเกินภรรยาผู้อื่นบ้างพูดเท็จบ้างชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งที่ไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์บ้างใช่หรือไม่ ชาวกาลมะยอมรับในทั้งสามส่วนว่าเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อชาวกาลมะเข้าใจประเด็นและยอมรับว่าความโลภความโกรธและความหลงมีอยู่จริงและให้ผลในแง่ลบต่อชีวิตแล้ว พุทธองค์จึงถามต่อไปโดยรวมความว่า กาลมะทั้งหลายท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไรคือธรรมเหล่านี้คือโลภโกรธหลงนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล ความโลภความโกรธความหลงเป็นธรรมที่มีโทษหรือไม่มีโทษผู้รู้ติเตียนหรือสรรเสริญ ชาวกาลมะตอบว่าความโลภโกรธหลง เป็นธรรมะชนิดหนึ่งนั้นเป็นอกุศลผู้รู้ติเตียน ผู้ใดถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเป็นไปเพื่อความทุกข์ พุทธองค์จึงระบุว่าดูก่อนกาลมชนทั้งหลายเราได้กล่าวคำใดไว้ว่าดูก่อนกาลมชนทั้งหลายมาเถอะท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมาอย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำสืบสืบกันมาอย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินมาอย่างนี้ อย่าได้ยึดถือโดยอ้างตำรา อย่าได้ยึดถือโดยเดาเอาเอง อย่าได้ยึดถือโดยการคาดคะเน อย่าได้ยึดถือโดยตรึกตามอาการอย่าได้ยึดถือโดยชอบใจว่าต้องกันกับทิฏฐิของตนอย่าได้ยึดถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรเชื่อได้อย่าได้ยึดถือโดยความนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตัวเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศลธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญธรรมเหล่านี้ใครสมทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขเมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรเข้าถึงธรรมเหล่านั้น อาศัยคำที่เราได้กล่าวไว้แล้วเราจึงได้กล่าวไว้ดังนี้ ดูก่อนกาลมชนทั้งหลายอริยสาวกนั้นปราศจากความโลภปราศจากความพยาบาทไม่หลงแล้วอย่างนี้มีสัมปชัญญะมีสติมั่นคงมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในทุกสถาน ด้วยใจอันประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่มีใจประกอบด้วยกรุณามีใจประกอบด้วยมุทิตามีใจประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยอุเบกขาอันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ดูก่อนกาลมชนทั้งหลายอริยสาวกนั้นมีจิตไม่มีเวรอย่างนี้มีจิตไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้มีจิตผ่องแผ้วอย่างนี้ย่อมได้รับความอุ่นใจสี่ประการในปัจจุบันว่า ถ้าปรโลกมีจริงผลวิบากของกรรมดีกรรมชั่วมีอยู่จริงนั้น เหตุนี้เป็นเครื่องให้เราเมื่อแต่กายตายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เป็นความอุ่นใจข้อที่หนึ่ง ที่พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าปรโลกไม่มีผลวิบากของกรรมดีกรรมชั่วไม่มีเราไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์แต่เป็นสุขบริหารตนอยู่ในปัจจุบันนี้ดังนี้ความอุ่นใจข้อที่สองนี้พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าเมื่อบุคคลทำอยู่ชื่อว่าบาปหรือทำบาปเราไม่ได้คิดทำชั่วให้แก่ใครๆไหนเลยทุกข์จะมาถูกต้องเราผู้ไม่ได้ทำบาปกรรมเล่า ดังนี้ความอุ่นใจข้อที่สามนี้พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าเมื่อบุคคล ที่ทำอยู่ไม่ชื่อว่าทำบาปเราได้พิจารณาเห็นตนว่าเป็นคนบริสุทธิ์แล้วทั้งสองส่วนดังนี้ ความอุ่นใจข้อที่สี่นี้ พระอริยสาวกนั้นก็ได้แล้ว ดูก่อนกาลามชนทั้งหลาย อริยสาวกนั้นมีจิตใจไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตใจไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้ มีจิตใจไม่มีความเศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตใจผ่องแผ้วอย่างนี้ ย่อมได้รับความอุ่นใจสี่ประการนี้แลในปัจจุบัน ถัดมาชาวกาลามชน กล่าวว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดม ผู้เจริญพระอริยสาวกนั้น มีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตผ่องแผ้วอย่างนี้ ท่านย่อมได้ความอุ่นใจสี่ประการในปัจจุบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระองค์โปรดทรง จำพวกข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้ เป็นต้นไป ประเด็นหลักอยู่ที่ยกตัวอย่างเช่นโลภโกรธหลงเป็นอกุศลไม่ดีมีโทษวินยูชนติเตียน เป็นไปเพื่อทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสให้ละเสียแต่ถ้าหากเห็นว่าความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั้นเป็นกุศลไม่มีโทษวินยูชนสรรเสริญเป็นไปเพื่อความสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บำเพ็ญโดยให้ชาวกาลามะพิจารณาให้เห็นได้ด้วยตัวเองจากการที่พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถามให้ชาวกาลามะคิดพิจารณาเอาเองโดยไม่ให้งมงายคือ พระองค์ไม่ได้ทรงบอกว่าท่านต้องเชื่อหรือบอกว่าถ้าท่านไม่เชื่อ หรือท่านไม่เชื่อเราท่านต้องตกนรกหมกไหม หรือว่า ท่านต้องเชื่อแล้วท่านจะได้ขึ้นสวรรค์พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสอย่างนี้ แต่ตรัสบอกให้พิจารณาเอาเองในที่สุด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าเราทำดีโดยการมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาหรือพรหมวิหารสี่ที่เราคุ้นชินนั้นเราก็จะมีความอุ่นใจถึงสี่อย่างซึ่งคนทำชั่วนั้นจะไม่มีความอุ่นใจดังกล่าวนี้เลยการพิจารณาอย่างนี้ มีข้อสำคัญในกาลามสูตรแท้ที่จริงยังมีข้อความอื่นอีก ในพระสูตรนี้แต่เป็นข้อปลีกย่อยจึงไม่ได้นำมากล่าวไว้ณที่นี้ กาลามสูตรที่รับรู้ทั่วไปว่าเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ชาวกาลามะที่หมู่บ้านเกตปุตตะนิคมซึ่งยุคพุทธกาลดินแดนนี้เต็มไปด้วยผู้อวดอ้างตนอ้างคุณวิเศษกันมากทั้งเชิดชูแต่ลัทธิของตัวเองดูหมิ่นและชักจูงไม่ให้ชาวนิคมเชื่อในลัทธิอื่น เมื่อพระพุทธเจ้ามาถึงที่นี่ชาวกาลามะก็ได้ทูลถามด้วยความสงสัยว่าใครพูดจริงพูดเท็จจึงเป็นต้นเหตุที่มา สมัยพุทธกาลหมู่บ้านเกตปุตตะ ที่ชาวกาลามะตั้งถิ่นฐานอยู่นั้นอยู่ในแคว้นโกศลมีกษัตริย์ผู้ปกครอง คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ที่ถือเป็นอุบาสกสำคัญคนหนึ่งและได้สร้างอารามวิหารต่างๆไว้หลายแห่งในยุคนั้นอาณาจักรหรือแคว้นโกศลนี้มีอำนาจมากเป็นมหาอำนาจในสมัยนั้น ตัวเจ้าปเสนทิโกศลเป็นลูกและสืบบัลลังก์ต่อจากพ่อชื่อเจ้ามหาโกศลผู้เป็นบิดานั้นซึ่งเป็นกษัตริย์รุ่นเดียวกับพระเจ้าสุทโธทนะบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง ส่วนเจ้าปเสนทิโกศลก็เป็นเพื่อนหรือสหายกับเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ เมืองหลวงแคว้นมคธเป็นเพื่อนกับมหาลิกรุงเวสาลีหรือไวยสาลีแห่งแคว้นวัชชีรวมทั้งเจ้าแห่งแคว้นมัลละและเจ้าชายสิทธัตถะด้วย สังกับไว้ด้วยว่าแคว้นสักกะที่ราชวงศ์สักยะปกครองนั้นอยู่ใต้อำนาจของแคว้นโกศลเรียกได้ว่าแคว้นสักกะมีเมืองหลวงชื่อกรุงกบิลพัสเป็นเมืองขึ้นของแคว้นโกศลที่มีเมืองหลวงชื่อกรุงสาวัตถีนั่นเอง สำหรับกาลามสูตรเรียกอีกอย่างตามพระไตรปิฎกว่าเกตปุตตสูตรอยู่ในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายโดยในพระไตรปิฎกไม่พบคำว่ากาลามสูตรแต่อย่างใดแต่บัญญัติไว้ว่าเกตปุตตสูตรแต่ก็คืออันเดียวกัน ชื่อหนึ่งเรียกและจำยากกว่า อีกชื่อหนึ่งเรียกและจดจำได้ง่ายกว่า อย่างที่นำเรียนไว้แล้วพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ชาวกาลามะในเกตปุตตะนิคมจึงตั้งชื่อพระสูตรตามนิคมหรือหมู่บ้านหรือตำบลว่าเกตปุตตสูตร แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในตำบลนี้ต่างก็มีเชื้อสายมีโคตรมีสกุลเดียวกันคือสกุลกาลามะเรียกว่าชาวกาลามะ หรือกาลามชนนั่นเองดังนั้นชาวโลกจึงมักเรียกพระสูตรนี้ว่ากาลามสูตรตามที่รับรู้และเข้าใจกันโดยทั่วไป ส่วนที่เรียกว่าพระสูตรนั้นตามภาษาสันสกฤตถ้าแปลตรงตัวแปลว่าสายหรือเชือก อันเป็นคติพจน์หรือชุดของคติพจน์ คือเป็นคู่มือหรือข้อความแบบย่อในทางศาสนาต่างๆพระสูตรจึงเป็นหลักธรรมอันหนึ่งด้วย นี้จึงเป็นการไล่เรียงให้เห็นที่มาทั้งชาติพันธุ์ชื่อพระสูตรหรือหลักธรรมตลอดจนลักษณะความเป็นอยู่ในทางการเมืองการปกครองยุคนั้น ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าขณะที่พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นในโลกเป็นช่วงปลายยุคพระเวทและหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธได้หักล้างความเชื่อดั้งเดิมหรือเป็นปฏิปักษ์กันอย่างสุดขั้วกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สถิตอยู่ก่อนแล้วในชมพูทวีปสมัยนั้น ย้อนทวนหลักกาลามสูตรโดยรวมความคือการไม่ให้เชื่อถืองมงายไร้เหตุผลสิบข้อหรืออย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะเหตุสิบประการ หนึ่ง อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา สอง อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการถือสืบสืบกันมา สาม อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ สี่ อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ ห้า อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยตรรกะหรือการเดาเอา หก อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการอนุมานหรือการคาดคะเน เจ็ด อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อด้วยการตริตรองตามแนวเหตุผลตามอาการ แปด อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะว่าเข้ากันได้กับทฤษฎีหรือลัทธิของตน เก้า อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณ์น่าเชื่อถือ สิบ อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะนับถือว่าสมณะท่านนี้เป็นครูของเรา ต่อเมื่อใดพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมเหล่านั้นเป็นอกุศลเป็นกุศลมีโทษไม่มีโทษเป็นต้นแล้วจึงควรละหรือถือปฏิบัติตาม อีกอย่างหนึ่งคือนิสัยอุปนิสัยของคนชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณหรือพูดให้ถึงที่สุดกระทั่งทุกวันนี้จะเป็นกลุ่มชนที่ชอบตั้งคำถามถือเป็นทั้งความแปลกและความน่าชื่นชมโดยเฉพาะในสมัยพุทธกาลที่ไม่ว่าชาวบ้านชาวเมืองนี้หรือเมืองไหนๆไม่ว่าจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาใดมีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อในลัทธิใดก็ไม่ได้ปฏิเสธปิดกั้นลัทธิใดๆหรือลัทธิต่างๆที่จะมาสนทนาปราศัยหรือเผยแผ่เผยแพร่ธรรม ต่างก็อยากสนทนาปราศัยอยากได้ความรู้ความเข้าใจแสวงหาปัญญาหรือฟังธรรมะของแต่ละลัทธิ จึงมีโอกาสให้แต่ละลัทธิได้เผยแพร่หรือเผยแผ่ความเชื่อของตนได้ ตราบจนทุกวันนี้ยังมีให้เห็นคนพราหมณ์ฮินดูในประเทศอินเดียก็มักทำบุญสุนทานกับสมณชีพราหมณ์หรือพระสงฆ์แบบพุทธด้วยเนืองๆตามวาระโอกาสหรือทุกครั้งที่ได้พบเห็น ท้ายที่สุดเทปนี้ว่าด้วยกาลามสูตรและความอุ่นใจสี่ประการจากความมีเมตตากรุณาความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีและการวางเฉยหรืออุเบกขานั้น ที่ไม่ว่าบาปบุญหรือสวรรค์นรก จะมีจริงหรือไม่ก็ตามย่อมอุ่นใจ หรือจะมีหรือไม่มีย่อมไม่สำคัญเพราะได้รับความสุขกายสบายใจในปัจจุบันนี้แล้วจึงขอสรุปขยายความทิ้งท้ายสักเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่พึงเชื่อสิบประการดังว่าเว้นแต่พิจารณาด้วยเหตุและผลด้วยตนเองว่าสิ่งนี้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาสิ่งนั้นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาเป็นกุศลหรืออกุศลเสียก่อน ประการแรกอย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมาประเภทเขาว่าหรือได้ยินมาว่าทั้งหลายนั้น สอง อย่าได้ยึดถือถ้อยคำสืบสืบกันมา ประเภทที่ว่าใครใครว่าโบราณว่า หรือตามกระแสไป ข้อที่สาม อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าเขาว่าอย่างนี้ประเภทข่าวลือข่าวโคมลอยทั้งหลายนั่นเอง สี่ อย่าได้ยึดถือโดยอ้างตำรา อย่าไปตามตำรามากนัก ตำราว่าอย่างนั้นต้องออกมาเป็นอย่างนั้นเท่านั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้เด็ดขาด ทั้งที่ผู้เขียนผู้แต่งตำรา แม้ในเรื่องเดียวกัน ตำราคนละเล่ม ก็พูดกันคนละอย่าง มองกันคนละแง่ บางคนเขียนตำรามั่วมาบ้าง เขียนไม่ครบบ้าง ใส่ไข่เอาความเห็นความเชื่อของตัวเองเข้าไปบ้าง หรือกระทั่งคนมีกิเลส โลภ โกรธ หลง ไปแก้ไขตำราเพื่อประโยชน์ตัวเองด้วย ข้อที่ห้า อย่าได้ยึดถือโดยนึกเดาเอาเอง เช่นเข้าใจเอาเอง หรือข้อมูลไม่เพียงพอ ใจร้อนเดาสุ่มเอามั่วๆ ข้อที่หก อย่าได้ยึดถือโดยการคาดคะเน การคาดการณ์ตามประวัติศาสตร์ ตามสถิติความน่าจะเป็นต่างๆ บางทีอย่างเราเห็นน้ำเจิ่งนองท้องถนน อาจไม่ได้หมายความว่าฝนเพิ่งตกลงมา แต่อาจเป็นเพราะท่อประปาแตกก็ได้ หรือเมื่อมองไม่เห็นควัน ก็คาดเอาว่าไม่มีการก่อไฟ แต่หากเขาใช้เตาแก๊ส ไฟนั้นย่อมไม่มีควัน หรือมีควันน้อยจนมองไม่เห็นได้ ข้อที่เจ็ด อย่าได้ยึดถือตรองตามอาการ อย่าเห็นว่าอาการอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ ให้คิดเผื่อๆไว้ด้วย อย่างคนปวดท้องอาจเป็นไส้ติ่ง หรือโรคกระเพาะ หรือเป็นโรคมะเร็งได้ การจ่ายยาผิด เพราะดูอาการแบบผิวเผินย่อมสร้างความเสียหาย บางครั้งเห็นหมอผีหมอพราหมณ์ หรือพระนอกรีตมาดทรงดี ในยามที่แสดงให้คนอื่นเห็น ก็สรุปหรือเชื่อไปเลยว่าเป็นผู้ทรงศีลเป็นอรหันต์ทั้งที่จริงอาจไม่ใช่ ข้อที่แปด อย่าได้ยึดถือโดยชอบใจว่าต้องกันกับทิฏฐิความเชื่อหรือลัทธิของตัวเอง หรือยึดว่าอะไรที่ตรงกับตนคิดไว้เท่านั้นที่เชื่อได้ เช่นนี้ย่อมไม่ควรยึดถือ เก้า อย่าได้ยึดถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรเชื่อถือได้ ซึ่งไม่ว่าจะยศถาบรรดาศักดิ์หรือจะได้ด็อกเตอร์กี่ใบ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า หรือเป็นครูบาอาจารย์ ใช่ว่าพูดอะไรจะถูกต้องตามความเป็นจริงเสียทั้งหมด หรือแนะนำไปสู่กุศลหรืออกุศล ก็ได้ ข้อที่สิบ อย่าได้ยึดถือโดยความนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา คือการยึดอาจารย์ของตนเองมากไปก็ไม่ดี หากพบอาจารย์ที่ชี้ทางผิดอย่างอหิงสกะ หรือองคุลิมานก็นำตนและผู้อื่นสู่หายนะได้อย่างที่รับรู้กันดี สิบประการนี้จากกาลามสูตรขอน้อมสู่ท่านผู้ฟังทุกท่าน วาระนี้ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ท้ายที่สุดนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากๆอีกครั้ง ขอพลังจงอยู่คู่ทุกท่านเสมอ สวัสดีครับ